สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 18 กรกฎาคม 2568 7 นาฬิกาครับ มาแจ้งสองข่าวให้ทางบ้านได้รับรู้รับทราบครับ ข่าวที่1ครับเป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้โพสต์ทางเพจ เมื่อ ประมาณ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะครับ ขณะที่เราทำคลิปเนี่ยยังไม่ถึง 1 ชั่วโมงผ่านมา 53 นาที นะแต่พอท่านผู้ชมได้ดูคลิปนี้แล้วก็น่าจะผ่านมาแล้วประมาณ 1 ชั่วโมงที่กรมอุตุนิยมวิทยาเขาโพสต์ข่าวเขาบอกว่าอัปเดตสถานการณ์และเส้นทางเดินพายุเช้านี้ พายุนี้ชื่อพายุวิภานะครับ ชื่อภาษาไทยครับ ชื่อพายุว่าวิภา ก่อนหน้านี้อยู่แถบประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นพายุ depression ขณะนี้ ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยารายงานข่าววันนี้เขาบอกว่าเมื่อเวลาตี 4วันนี้ พายุวิภาเนี่ย ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนแล้วนะครับ ขณะนี้วันนี้เป็นพายุโซนร้อนวิภาแล้ว และกำลังเคลื่อนตัวทางทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือ คาดว่าจะผ่านเกาะลูซองประเทศฟิลิปปินส์และลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนในช่วงเช้าของวันที่ 19 กรกฎาคม 68 ก็คือวันพรุ่งนี้ หลังจากนั้นจะเคลื่อนผ่าน ทางตะวันออกเกาะไหหลำและเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศจีนตอนใต้หรือเวียดนามตอนบน แล้วเมื่อขึ้นฝั่งจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ นะครับ และเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือของไทย อาจจะส่งผลกระทบให้มีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบนภาคกลางด้านตะวันออกนะครับ รวมทั้งจะทำให้ มรสุมมีกำลังแรงขึ้นในช่วง 22-24 กรกฎาคม 68 ยังต้องติดตามเส้นทางพายุนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ ข้อมูลเส้นทางของพายุหรือสถานการณ์นี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ เนื่องจากยังมีปัจจัยอื่นๆมาเกี่ยวข้อง ในช่วงที่พายุกำลังเข้าใกล้ชายฝั่งนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลในการตัดสินใจและติดตามสภาพอากาศเบื้องต้นนะครับ ก็แจ้งให้ทราบนะครับ ในช่วงนี้จะมีฝนตกชุกมากขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าพายุนี้จะไม่เข้าสู่ประเทศไทยโดยตรง แต่ส่งผลกระทบให้มีฝนตกชุกตกมากขึ้น มีโอกาสที่จะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ ช่วงนี้ระมัดระวังและติดตามข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับ อันนี้เป็นข่าวที่1ที่นำมาบอกมากล่าวกันครับ ข่าวที่2ครับเพจไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของรัฐบาลก็ขึ้นข่าวเมื่อสักครู่นี้ผ่านมานี่เองนะครับ เขาบอกว่า 30 บาทรักษาทุกที่เปิดบริการรถรับส่งผู้ป่วยมะเร็งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ที่รักษาด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ชั้นสูง รายละเอียดก็คือสปสช.หรือว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ จัดรถรับส่ง นะลดภาระค่าใช้จ่ายผู้ป่วยเพื่อเข้ารับการรักษามะเร็ง ด้วย รังสีโปรตอนนะครับใครที่เป็นผู้ป่วยรักษาโรคมะเร็งด้วยรังสีโปรตอน การฝังแร่รักษาเนื้องอกในตา การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์นะครับนี่ มีบริการรับส่งฟรีทั่วประเทศนะครับสิทธิประโยชน์นี้จะ ช่วยทลายกำแพงอุปสรรคด้านการเดินทางของผู้ป่วยและครอบครัวครอบคลุมการวินิจฉัยการรักษาและการติดตามผล เริ่มให้บริการแล้ววันนี้นะครับรายละเอียดสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1330 นะครับท่านผู้ชมสามารถอ่านข้อมูลนี้เพิ่มเติมได้ที่เพจไทยคู่ฟ้าของรัฐบาลซึ่งเขามีรูปประกอบอยู่ในเพจให้อ่านด้วยนะครับซึ่งรูปประกอบนี้ก็เป็นข้อมูลจากสปสช.นะครับ รายละเอียดก็บางส่วนเราก็อ่านไปแล้วเมื่อกี้นะครับ แต่ในมีรูปภาพนี้เขาบอกว่าสิทธิประโยชน์รับส่งเฉพาะบริการนะครับ ต้องเป็นผู้รักษามะเร็งด้วย อนุภาคโปรตอนที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ แล้วก็เป็นผู้รักษาเนื้องอกด้วย เนื้องอกในลูกตาด้วยวางแร่ที่ตาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ แล้วก็ผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์3อันนี้ครับผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์รักษามะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งลำไส้ตรงทวารหนักเนื้องอกตับอ่อนอักเสบอันนี้ใครที่รักษาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์โรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาลศิริราชนะครับและโรงพยาบาลราชวิถี ร่วมจัดระบบรับส่งนะครับ เอาละครับรายละเอียดอื่นๆก็ สอบถามเพิ่มเติมสายด่วน 1330 สปสช.นะครับอ่านเพิ่มเติมได้ที่เพจไทยคู่ฟ้าเพจของรัฐบาลแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์